สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เอามื้อนี้ก็ มาตามงาน ยูอู ประสิทธิโชคการช่างอีกนะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดไปได้ฮอดไซแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นปากของผมนะครับ ขยายเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขยายนะครับ ขยายเรียบร้อยแล้วก็ เหลือทำสีนะครับ ช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่ครับ เพิ่นนัดว่าสิได้ส่งก่อนปีใหม่นะครับ อาจสิบ่ทันเพิ่นว่า บ่ทันก็บ่เป็นหยังครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ลาวนะครับลาว ลาวก็กำลังต่อครับ อันนี้เป็น รถนะครับ เพิ่นเอามาเฮ็ดเกียร์นะครับ นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นรถ รถปีห้าแปดครับพี่น้องครับ สภาพโอ้งามครับ สีนี่ใหม่เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ งามเลยครับพี่น้อง เอามือนี่ มาที่มาพ่อ เอฟ ซี นะครับป๋าทวี เอาสวัสดีครับป๋าทวีครับ
ผมมาใสครับ ครับครับผมสวัสดีครับครับ
ครับป๋าป๋าอยู่จังหวัดใดครับเนี่ย
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์อำเภออันกมลาไสยกมลาไสยเนาะ
ครับผม อ่ากรมมราไสยครับ ครับ บ้านโพนงามครับ
มื้อนี้มื้อนี้มา
ว่ามันก็มันก็จะเห็นหน้ากันได้แต่เนาะบัดนี้ลง
มาฮอดอันนี้
ใน <laughs>
มา มาหาเจรัตเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
กับเฮียเด่นครับพี่น้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้ป้าเอารถมาเห็นยังครับเนี่ย
อันปกติรถผมนี่ก็บ่แม่นรถเกี่ยวบ่ได้เด้ครับรถเกี่ยวได้อยู่
รถรถรถดีๆเลยล่ะ
ครับ แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ก็เลยว่า
ครับ อืมขั้นนี้เนาะ
ครับ อยากให้ อยากให้อยากให้อันคนเก่งสร้างเก่งเอาไว้เฮ็ดให้ครับ
อืมมา
อ่า เราก็ซื้อเก่งกันเก่งเฮ็ดให้รถก็คือสิเก่งแน่ถูกไหมครับ
ซื้อเก่ง ครับ
รถคือสิเก่งมันตามซื้อเพิ่นแน่นะครับ
รถรถนี่เฮ็ดหยังมาเนี่ยล่ะครับเนี่ย
ห้วย
เฮ็ดสุยางเลย
ผมแต่ที่จริงผมบ่รู้จักแต่ว่าอยู่นี่ก็ฝากไว้กับเก้เพิ่นกับเมียเพิ่น
โอ้
ว่าจะจังไดเฮ็ดเก่งๆให้ผมแหน่ซั่นดอกเพราะ
ปัญปัญปัญหามันอีหยังครับที่ว่าเอามาเฮ็ดเนี่ยอืม
ปัญหามันบ่ ปัญหานี่คืออย่างนี้คือ คือมันเกี่ยวได้เงินหน่อย
เกี่ยวได้เงินหน่อย
ครับ ก็ยังให้มันเกี่ยวได้เงินหลายๆจักหน่อยเนี่ย
<laughs> เออ ปี
อ่า
ปีปีนี้ได้จักแสนนะครับ
ห่วย มันก็โอ้ก็นับเป็นแสนนับน้อยแสนน้อยหรือแสนใหญ่เนาะ
<laughs> เอาแสนใหญ่ๆหมดละ
ครับครับมันก็ ที่จริงผมเพิ่งเอามาครับ มันก็ครับกับบ่ท่านได้เกี่ยวอย่างเกี่ยวของเจ้าของแน่ของพี่ของน้อง
เพิ่งเอามา โอ้เพิ่งเพิ่งเพิ่งซื้อมาปีแรก
ครับ
เอาไปรถมือสองกันตอนสักครับว่าซั่นนะ
ครับผมแต่ต่อไปก็สิเป็นการพัฒนาก็คือ
สิพัฒนาขึ้น
ครับจากเฮียเกียงเวลาห้างใดก็
อืม
ตาม
ฝากฝากคนไว้เนี่ยมาไกลเลยเนาะ
ครับ ห่วยไก่ตัวขับขวมผู้พันจะขวดจะค่อยจะขดเนาะ
เดินทางมาด้วยตัวเอง
ครับนี่ขนาดผมมาตีหาเครื่องนะครับนี่
หลายโค้งหลายโค้ง
มาแต่ตีหาเครื่อง
ครับผมต้องฮอดนี่เอา
อืม
เอาสิว่างในมื้อนี้โชคดีพร้อม
อยากอยากมาเห็นกับตา
ครับมาเห็นไส้หน่อย
ได้มาเห็นชายน้อยรถเกี่ยวโอ้ครับพี่น้องครับ
ครับ โอ้ ยินแต่เสียง ยินแต่เสียงมาเห็น
ได้ยิน ได้ยินแต่เสียง
อ่า
เห็นเห็นหน้ารอบ่
ครับ
ป่ะ
พูดแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
เจอ เจอตัวจริงร้องอ๋อเลยครับ
ผมเป็นคนบ่มักย่องมาได้เด้อพี่น้อง
ก็เจอตัวจริงร้องอ๋อเลยครับ
โอ้ครับพี่น้องครับ นี่ครับมันมันใจอู้ประสิทธิโชคการช่างแห้ง
หยุด ครับอันนี้อันนี้ แน่นอนครับประสิทธิโชค
อืม
ผมเคยไปเบิ่งเกี่ยวเขา
ครับ
อันหนึ่งลงกันหนึ่งสบายเกี่ยวของประสิทธิโชคไปลงทุน
โอ้
ครับ ไปลงทุนงานบางใหญ่ใหญ่กว่ากันแต่ว่าแล้วก่อน
แล้วก่อน
ครับเฮ็ดมาจะใส่ว่าท่าน
เบิ่ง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 ในคลิปนั่นที่เพิ่นเอาลงนะ
ครับ ครับประสิทธิโชคว่าท่านประสิทธิ
เบิ่งแต่ในคลิปซื่อๆอย่าไปเชื่อเด้อครับเด้อ
เรา บอเราเราไปเบิ่งอันบอลเกี่ยว
ประสิทธิโชคนี่อยู่ใส่เนาะ
โอ้ไปเบิ่งมองมองเกี่ยวเลยบ่
มองเกี่ยวได้ครับมองเกี่ยวได้
ไปเห็นกับตาเลยบ่นี่
ครับประสิทธิโชคนี่อยู่ใส่เนาะผมว่า สกลนครมื้อเช้านี่ถามหาจนว่าโอ้ย
อืม โอ้อันอันอันที่ว่านี่ไปเห็นกับตาเจ้าของ
เห็นกับตาเห็นกับตา
ก็เลยมั่นใจอูเพิ่น
ครับ อันนี้เสียแดงมาครับตัวเฉพาะเสียแดงตัวนี้เรามักขนาดนี้
อืมเรา เราก็ใส่ซุมือนะ
นี่ดี นี่
ครับ
เสียแดงนี่
มีตัวเดียวนี่ก็บ่จัก
บ้ามีอะไรอยู่
โอ้มันมันสีเดียวเนาะ
มัน
ทีเดียว
บอกว่า จะว่าเรามักขนาดแล้วเสียแดงนะ
อันนี้เอาเอามาเฮ็ดเฮ็ดเกียร์เกียร์มันก่อนบ่ปลาเนี่ย
อันครับอันนี้
เกียร์
เฮ็ดเกียร์แล้วเนาะครบเซตเลย
แปลงครบเซ็ตเกียร์ดันคอสปริงสายพันธุ์ผู้ตู้เบาแล้วก็ทำเกียร์ทำปั๊ม
เอา แล้วเกียวด้านนั้นเก่าเราเด้
เอาขึ้นมาให้เล่าครับ
เอาขึ้นมาให้แล้ว
คืน อืมใส่ตัวใดเกียวดัน
เกี่ยว
โน่น
ของ
ดันนั้น
รถฟางอยู่ครับเพิ่นขยายมาแล้วล่ะ
ของปลาน่ะ เป็นเป็นเป็นเกียวเก้าหาบ่
ว่าเกี่ยวดันนั้นเขาจะบอกแห้งไรให้อยากขายจะบ่ได้ขาย
โอ้แต่ว่ามามามาหอดอูเพิ่นนี่เพิ่นก็คือสิเอาเกียวเพิ่นใส่
เออฝากขยายหนึ่งสี่ห้า
ครับ
อยากขายบ่ที่ผมที่ผมจะพาไปเบิ่ง
ฮะ
ไปไปขายน้ำกันนี่ไป
ของผม
ขายตอนนี้เลย
แน่นอนเลย
ขายในคลิปนี่
ผม ฮะ
ไปเบิ่งไป
ไปเบิ่งไง
ปัญหามีผู้ใดอยากซื้อไป
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ขายตัวเนาะ
เออ
เปลี่ยนไหมล่ะ
นี่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเกียวดันป๋าทวีนะครับ
ไอ้ฝากฝากฝาก ฝากใช้หน่อยนะครับ
เป็นเกียวเรียกว่าขยายปากมาเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเกียวเก้าหา <coughs> นี่ปากเพิ่นครับที่เพิ่นขยายมานะครับ โอ้นี่ครับเกี่ยวตัวนี้ เกี่ยวเก้าหาครับ พี่น้อง ไม่เกี่ยวนี่คือสภาพดีๆอยู่ฮะ
ดีครับ
โอ้เกี่ยวยังใหม่ๆเลยตัวนี้นะ
แม่นครับยังใหม่เลยเปลี่ยนออกซื้อๆแล้วอยากให้มันดีกว่าเก่า
โอ้เกี่ยวเอามาแต่ไข่ได้ตัวนี้นะ
ว่าจากครับซื้อรถมาก็จังสี่เลยเหรอ
มันมันติดมานำรถเลย
แบบนี้เลยครับมากับทรงนี่เลยรถแต่งมาแล้วแล้ว
รถรถแต่งมาแล้วรถขยายปากมาแล้ว
ครับแต่งมาแล้วแต่ว่าอยากให้มันคักกว่าเก่า
อยากให้มันคักกว่าเก่าอีก
เดี๋ยวมันเกี่ยวได้อยู่
อันก็เกี่ยวได้ปกตินั่นแหละติ
ครับ
แต่ว่าอยากให้มันกว่าเก่าอีก
ครับ
มันมีเงินน่ะบ่ได้มีแต่อยากออก
ครับ เวียน
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้เกี่ยวนะครับเกี่ยวดัน ของเก่าหานะครับ ติดต่อมาได้มีมีเบอร์โทรให้พี่น้องติดต่อได้อยู่บ่ครับนี่
คือเมื่อวันนี้วีนะครับ
โอ้เดี๋ยว นี่พามาเบิ่งรถเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นรถปีห้าแปดครับพี่น้อง ป๋าเพิ่นซื้อมาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับมันเป็นรถที่ว่า เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่งสุยางแล้วครับ ถือว่าคุ้มคุ้มอยู่ครับพี่น้อง บัดเทื่อนี่เพิ่นยังบ่ทันพอใจ ก็เลยมาให้อูประสิทธิโชคการช่างเสริมให้อีกครับพี่น้องครับ จัดใหม่อีก
ไปถามว่าห้างที่ซาเล้งเสีย
มีเงินละฮ้อนครับอยู่บ่ได้ เอามาจัดใหม่ นี่ครับพี่น้องสภาพรถเพิ่นโอ้งามครับ สีสัน
คือคือคือ
นี่ครับพี่น้อง
มันใส่งานได้เลย
อันนี้เป็น เป็นปากนะครับเป็นปากรถเสียบอยนะครับ เฮ็ดสีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง รอแต่ติดตั้งนะครับ นี่ตัวนี้ เพิ่นสีเฮ็ดสีให้ใหม่หมดเลยครับพี่น้องพ่นสีให้ใหม่ นี่ครับ ซ้ำปากใหม่เลยครับ
ไม่ครับนั่นนะครับเจ้าของใต้น้อยเลยครับ คุณบุญไม่ ไม่ครับ ไปตู้ใหม่ใช่ไหม
นี่ครับปลาทวี
ได้ช่วง มัน
ได้อยู่ครับ แต่ผมกระซิบปะแต่งเรื่องฝากับแขวมันข้างในอยู่
บ้านบ้านสร้างเด่น สร้างเด่นบ้านนี้เฮ็ดเหล้าให้เราเด้โตเฮ็ดเหล้ายังบ่ได้ไล่เข้าไป
ลาวตัวไหน ลาวลาวนิวโนมยังบริไลล่ะครับ
ป้าป้า ป้าถ้าเกิดมีพี่น้องเพิ่นอยากซื้อเกลียวนี่เพิ่นสิติดต่อเบอร์ใดนี่ครับ
เออผมบอกครับ
ครับผม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
หกศูนย์สามสอง
หกศูนย์สามสองครับติดต่อป๋าทวีครับผู้ใดอยากได้เกลียวดัน
ครับผม ครับ
แท็กปากนุ่มก็มีอยู่แท็กเก่าใส่ได้คือเก่าแต่บอก
แพ็กก็มีบ่
มีอยู่เงินครับ
ขายเท่าไหร่ครับ สภาพได้ล่ะ
จ้าสภาพได้อยู่ครับแต่บอกออก
ตัวเหล้านี่เท่าไหร่
สภาพ
มาคือ
สภาพแล่นได้
โว้ยได้เป็นปีพุ่นละ
บ่เท่าไหร่แพ็กนั่นน่ะ
ตัวลาวตัวนั้นต้องถามป่าว่าคนสิซ่อมหรือคนสิเปลี่ยนใหม่
ตัวไหนก็ได้
อ๋อ
เท่าใดก็ได้
ครับ
ห่วยผมไปนำไปซื้อเอาอยู่เฮือนพุ่นบ่
ตัวไหนก็ได้
ป้าโตเหล้านี่ป้าที่สอบหรือสิเฮ็ดจังไหนเพราะว่าหนูยังบ่ได้ไล่เข้าไป
ตัวลาวนี่มันเป็นลักษณะแบบว่า
อันนี้ว่า
เฮียเก่งเฮ็ดแบบว่าแบบแบบไหน
โยกะถ้าให้ผมซ่อมผมก็ซ่อมให้ได้
ปา ทวีนะครับมาจาก
ถ้าป่าจะเปลี่ยนใหม่ผมก็เปลี่ยนให้
มาจาก
คือสั่งเหล้าใหม่ให้
กมลาไสยนะครับ
สั่งเราใหม่ให้
ใช้สภาพเหล้าเราเป็นจังไหนดู
เฮียเก่งมึงหรอบ่
แต่เดี๋ยวหนูยังไปเบิ่ง
ผมกัน
ก็เสียงมันหลายหลาย
สภาพเหล้า
นี่ครับรถเพิ่น
เราเลยต้องแบบ
ขยายปากมาเรียบร้อยนะครับข้อสปริงก็เฮ็ดมาเรียบร้อยเฮ็ดมาสุอย่างนะครับ
อยู่ข้างปากมันละ
ผมอยู่น้ำใจ
แต่ยังบ่พอใจครับพี่น้อง มาให้อูประสิทธิโชคการช่างนะครับเฮ็ดใหม่อีกครับ เฮ็ดใหม่นะครับ เป็น ข้อสปริงเกลียวดัน แล้วก็สายพานคูนะครับ ตู้เบาอีกนะครับ เอามาจัดใหม่ด้วยครับพี่น้อง อืมป๋าทวีครับพี่น้องครับ เดินทางมาจากกมลาไสยนะครับ พอดีมาพ่อป๋าพอดีโอ้ยโชคดีให้กันผมก็ได้
ครับผมก็โชคดีคือกันครับที่พ่อชายน้อย ครับผมได้ยินแต่
ครับได้ยินแต่เสียงเนาะ
ครับ ส่วนมากก็สิบ่ค่อยเห็นหน้าปานใด
บ่เห็นหน้านะครับ
เพราะว่าคนไทยตัวนี้เพิ่นก็บ่เอาหน้าโชว์
ผม ผมผมเป็นคนขี้อาย
ครับเพิ่นโชว์แต่รถ
ครับเป็นเว้าเว้าบ่เก่งครับ
โชว์แต่แนวไทยครับ แต่ว่าเสียงบ่แปลกหรอกครับ
อัน
เว้าอยู่ในจอเว้าอยู่ในก็นี่ก็คือเก่าเสียงใต้น้อย
ก็ เพิ่นก็อยากมาเบิ่งรถนั่นล่ะเพิ่นจังมาเบิ่งผมว่าผมบ่อยากมาเบิ่งหน้าผมดอก
ครับผมก็
<laughs> อยากอยากมาเบิ่งรถนั่นล่ะเนาะ
ครับโชคดีครับมื้อนี้พ่อใช้น้อยครับโชคดีโชคดี
ครับผม
ทั้งไหนก็
ครับ
ครับ
อาจังไดก็ให้ป๋าร่ำรวยกว่าเก่าก็แล้วกันครับ
โอ้ครับสาธุครับใช้น้อยคือกันครับไอ
อ่าแล้วก็เจรัตก็ขอให้งานเขาหลายๆครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ประสบผลสำเร็จครับ
เอาวันที่ยี่สิบเก้านี่เลี้ยงเลี้ยง
ครับ
ค่ะ
ไงบ่
งานเลี้ยงภายในประจำปีค่ะของอู่ประสิทธิ์โชคการช่าง
ภายใน โอ้
งานเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงภายในประจำปีประสิทธิ
ประจำปี
ค่ะ
โชคการสร้าง
ครับผม
ค่ะ
ครับเอากรมราชใส่มาได้บ่เนาะ
ได้ค่ะ
โอ้
เรียนเชิญป๋า
ผมผ่าน
เออ
ค่ะ
ผมผมผมก็ว่าผมสิมาอยู่เลย
ผ่าน บ่ผ่านผู้ผ่านมาผมบอก
อันของฟรีนี่ผมมัก ผมมักของฟรีอยู่
เว้ยข่อยบ่มักของพี่เด้
<laughs>
บ่มักตะบวชเด้ของพี่
ครับ บ่มักแต่ซองผ้าป่าเนาะ เอาคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปแค่นี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ บ่ได้มีอันนี้สาระไปได้ดอกคลิปนี้ก็ได้ เอาผู้ใดอยากได้เกลียวดันก็อย่าลืมครับ ติดต่อป๋าทวีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ในในช่องนี้ก็แล้วกันเนาะ ติดต่อป๋าเองว่าสิ ขายเท่าใด สองพันสามพันก็ว่าไปตัว
ได้ครับได้ได้
อืมถือใจเท่าใดก็
อืมอยู่กับครับอยู่กับเสน่หาครับ
ขายเนาะ ครับ <laughs>
ครับ เสน่หาไง
เออถือใจเท่าใดก็ขาย
ผมมีปัญหา
อยู่กับ
ครับเอา
ครับ
เสน่หา
คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ
เออตายคลิปตายคลิป
ของเราเราเฮ็ดง่ายๆตัว
ได้หน่อยว่า เงินค่า